ศาสตราวุธของแผ่นดิน ตอนที่ห้าดาบสุดท้ายแห่งแผ่นดินณคุกใต้พระนครยามดึก ภายใต้แสงคบไฟริบหรี่ขุนศรีอินทรานั่งพิงกำแพงหินเปื้อนเลือดสายตาทอแสงกร้าวเขากำลังฝึกท่าที่แปดจากคัมภีร์ดาบต้องห้าม ขุนศรีพึมพำ ท่าที่แปดมิใช่เพียงการฟาดฟันแต่เป็นการรวมใจฟ้าดินและเลือดเข้าด้วยกัน เสียงฝีเท้าของแม่หญิงมุกดาเข้ามาใกล้ แม่หญิงมุกดากล่าว คืนนี้คือโอกาสสุดท้ายเจ้าต้องหลบหนีและฟาดฟันความจริงให้โลกรู้เสียที ข้าจะไม่หนีข้าจะออกไปในนามผู้ภักดีและในนามข้าของแผ่นดินขุนศรีตอบณวังหน้าลุกเป็นไฟกลางดึก แม่หญิงมุกดาปล่อยข่าวลือเรื่องการกบฏของเจ้าพระยาราชภักดีจุดชนวนความปั่นป่วนในหมู่ทหารวังหน้า ในเวลาเดียวกันขุนศรีแหกคุกออกมาท่ามกลางความวุ่นวายพุ่งตรงไปยังลานราชพิธีที่เจ้าพระยาราชภักดีกำลังจะทำรัฐประหารต่อหน้าองค์มหากษัตริย์ เกิดปะทะกันบนลานราชพิธี เจ้าพระยาราชภักดีในชุดเกราะทองยืนอยู่บนแท่นราชพิธีมือขวากำดาบเหล็กอินทรีอันเลื่องชื่อ ขุนศรีอินทราสวมชุดนักรบเก่าของตน เจ้าพระยายิ้มเยาะ เจ้ายังไม่ตาย ดาบของข้าคงต้องลงลึกกว่านี้เสียแล้ว ดาบของเจ้าต่างหากที่กำลังตัดรากของแผ่นดินวันนี้เจ้าจะได้เห็นท่าที่แปดขุนศรีเสียงก้องตะโกนตอบ เกิดการประลองเพลงดาบแห่งโชคชะตา การฟาดฟันเริ่มขึ้นเพลงดาบของเจ้าพระยาแม่นยำเยือกเย็นรวดเร็ว แต่ขุนศรีตอบโต้ด้วยท่วงท่าที่แปลกตาการเคลื่อนไหวที่ดูช้าแต่กลับหลบได้ทุกการจู่โจม เมื่อถึงจังหวะสุดท้ายขุนศรีหลับตาฝ่าดาบออกเป็นวงมีแสงราวกับลมปราณไหลเวียนตามเส้นร่างกาย เขาใช้ท่าที่แปดอินทรีเหินเหนือพสุธาแทงสวนขึ้นกลางหน้าดาบของเจ้าพระยาฟันดาบของอีกฝ่ายหักสะบั้นเป็นสองท่อน เจ้าพระยาพึมพำรักคนตะลึง เป็นไปไม่ได้ท่าที่แปดไม่มีผู้ใดใช้สำเร็จมาร้อยปี มันมิใช่พลังของดาบแต่มาจากใจที่ยึดมั่นในแผ่นดินขุนศรีตอบเบาๆเจ้าพระยาถูกจับกุมท่ามกลางเสียงเฮของทหารและประชาชนที่มารวมตัวข้างลานพิธี องค์มหากษัตริย์เสด็จออกมาพร้อมตรัสสั้นๆขุนศรีอินทราคือวีรบุรุษผู้พลิกแผ่นดินขอแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพพิทักษ์ศัตราผู้เฝ้าประตูแห่งแผ่นดินนี้ณวัดป่าร่มเย็นใต้ต้นโพ หลายเดือนผ่านไป ขุนศรีกลับมานั่งใต้ต้นโพแห่งวัดป่าร่มเย็นคัมภีร์ดาบต้องห้ามถูกเผาจนกลายเป็นเถ้า เขานั่งหลับตาเงียบๆไม่มีดาบไม่มีตำแหน่งมีเพียงลมโชยเบาๆแผ่นดินไม่ต้องการคนเก่งหากแต่ต้องการคนที่ยอมแบกบาปแทนมันขุนศรีพึมพำ จบบริบูรณ์ โปรดติดตามตอนต่อไปและฝากกดติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย ขอบคุณครับ